และเลขไมล์นะครับหลักพันโลเท่านั้นเป็นออปชันที่ค่อนข้างแพงเป็นล้อที่อัปเกรดขึ้นมาจากตัวธรรมดาด้วยนะ สวัสดีครับผมพบกับแท็กจากเต็นท์รถคุณหญิงอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็มาพร้อมกับน้องกบอีกแล้วที่ผ่านมามีน้องกบสีเหลืองสีเครยอนนี่ครับพิเศษเลยน้องกบสี Miami Blue ต้องบอกก่อนว่าสี Miami Blue ในตัว Carrera 992 บนท้องถนนเนี่ยหายากมากเลยนะครับผมมีน้อยคันที่จะได้สีนี้มาเพราะว่ามันเป็นออปชันที่ค่อนข้างแพงนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเลยเพราะปกติแล้วเนี่ยที่ได้เข้ามาส่วนมากจะเป็น Carrera S อันนี้จะเป็น Carrera ธรรมดานะครับผมรูปทรงของเจ้า Carrera ที่เป็นตัวธรรมดากับ Carrera S เนี่ยไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับผมไม่ว่าจะข้างหน้าข้างหลัง dimension ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับผมก็จะมีแตกต่างกันแค่ตัวแรงม้าเครื่องยนต์นะครับผมจะใช้เครื่องตัวเดียวกันนะแต่ว่าแรงม้าจะปรับเปลี่ยนกันไป ใน Carrera ตัวนี้นะครับที่ได้มานะครับตัว 992 เนี่ยจะได้ออปชั่นที่เป็นไฟตัวเต็มด้วยนะครับก็จะเป็นไฟ LED Matrix System นะครับเขียนอยู่ตรงข้างๆนี้เลยใครอยากรู้ว่าเราจะไปซื้อรถ Porsche คันหนึ่งเนี่ยที่เป็น Carrera เนี่ยได้ไฟตัวท็อปกับตัวไม่ได้ท็อปนะดูยังไงอย่างแรกนะครับดูที่โลโก้ที่เขาเขียนเลยและอย่างที่2นะครับดูที่ขีดตรงนี้ขีดไฟ Daylight เนี่ยถ้าเป็นตัวท็อปเป็นตัว LED Matrix เนี่ยจะเป็นขีดแบบเส้นตรงถ้าเป็นตัว PDLS ธรรมดานะครับจะเป็นแบบกลมๆ4ช่องนะครับผมก็อันนี้จะไว้ดูกันส่วนข้างหน้านะครับผมเขาก็จะได้ตัว Park Sensor มาให้ด้วยนะครับพร้อมกับตัว Option Surround View ด้วยนะครับก็จะเป็นกล้อง 360 องศามาเลยการเปิดกระโปรงหน้านะครับที่แรก นี่เปิดจากข้างในก็ได้เปิดจากรีโมทข้างในหรือว่านี่ครับ ปาดครับปาดปืดเด้งออกมาอย่างนี้ก็ได้นะครับเปิดขึ้นมา ข้างหน้านี้นะครับผมก็จะเป็นที่ใส่ของค่อนข้างใหญ่นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูรถคันอื่นๆที่มีที่ใส่ของข้างหน้าเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามีค่อนข้างเล็กกว่าตัว Cayman ค่อนข้างเยอะเลยตัวนี้สามารถใส่ของได้จริงผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับผมสำหรับตัว Cayman เนี่ยมีไซส์ขนาดพอๆกันเลยนะครับสามารถใส่ตัวลังโฟมที่เป็นลังโฟมขนาดใหญ่ใส่เข้าไปในนี้ได้เลยนะครับก็ถือว่าโอเคหรือว่าเราจะใส่กระเป๋าเดินทางขนาดเล็กนะครับได้ถึงประมาณ2ใบนะครับ2ใบครึ่งอะประมาณนี้ข้างๆของเจ้าตัว Carrera คันนี้นะครับก็จะได้ล้อขนาด 20 21 20 21 คืออะไรนะครับข้างหน้าเนี่ยจะเป็นล้อขนาด 20 นิ้วข้างหลังจะเป็นขนาด 21 นิ้วนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นลาย ขอโพยนิดนึงลืมชื่อลายเขานะครับ ลายต้องบอกกันเลยว่าลายล้อแม็ก Porsche เนี่ยเยอะมากนะครับผมก็แล้วแต่ว่าตอนที่ออกมาเนี่ย custom เป็นแบบไหนนะครับส่วนตัวนี้นะครับล้อเขาจะชื่อว่า
แป๊บนึงล้อเขาจะเรียกว่า
Carrera Classic นะครับผมก็จะเป็นล้อที่อัปเกรดขึ้นมาจากตัวธรรมดาด้วยนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะได้ดิสเบรกที่มีรูระบายอากาศมาด้วยพร้อมกับคาลิปเปอร์สีดำก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ โลโก้ตัวนี้นะครับ ที่จริงโลโก้ Porsche เนี่ยโลโก้ล้อของเขาเนี่ยจะมี 2 สีนะครับ จะเป็นแบบสีสีหรือขาวดำแล้วแต่เราเลือกเลย แต่คันนี้เอาขาวดำมา ผมว่ามันเข้ากับตัวรถมากกว่านะ เพราะว่ารถ Carrera ตัวนี้เนี่ยเขาเน้นความดุดันนะครับผมสีที่มันเป็นสีแบบ plain ๆเนี่ยก็จะเข้ากับตัวรถมากกว่า มาถึงข้างๆนะครับผมข้างๆของรถคันนี้นะครับ อยากให้เห็นตรงประตู ประตูเนี่ยจะเป็นประตูแบบ low profile นะครับ low profile ยังไงคือตัวมือจับเนี่ยจะอยู่ข้างในแล้วนะครับผมเวลาเราล็อกรถหรือปลดล็อกรถเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมา แล้วเวลาเราปิดนะครับ เปิดปิดไปปุ๊บเนี่ย นี่มันก็จะหุบลงไปนะครับผมว่าตรงนี้เนี่ยเขาทำออกมาเท่มากเลยนะ มันก็จะทำหนึ่งเรื่อง aerodynamic ด้วยลู่ลมได้ดีขึ้นมากด้วย กับ2นะครับผมก็คือ side profile ที่ดูสะอาดขึ้นดูเนียนขึ้น และรถคันนี้มีสเกิร์ตข้างมาให้อีกด้วยนะครับ รถคันนี้นะครับได้ trim ที่เป็น side window ที่เป็นสีดำมาด้วย ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง option นะครับที่ให้มา ต่อมานะครับมาดูข้างหลังของเจ้า Carrera คันนี้นะครับผมเริ่มต้นอยากให้เห็นไฟก่อนเลยนะครับ เพราะไฟตัวโฉมใหม่เนี่ยตัว 992 เนี่ยเขาก็จะใช้ดีไซน์แบบรูปแบบใหม่แล้วก็คือที่เป็นแบบ light bar นะครับผมเป็นไฟ LED แบบตรงๆเลย แล้วต้องบอกเลยว่าเวลาเราขับกลางคืนอ่ะเป็นรถที่มองทุกฝั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งข้าง ฝั่งหลัง ฝั่งหน้า ดูดีไปทุกมุมเลย มันเป็นรถที่สำหรับตัวผมเองนะ มันเป็น perfect car หนึ่งคันได้เลยนะครับผมอ่ะมาดูข้างหลังกันต่อนะครับ คันนี้ก็จะมีออปชันตัวท่อนะครับ ก็จะเป็นตัว Sport Exhaust ที่สามารถเปิดปิดวาล์วได้นะครับ ซึ่งวาล์วตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ตัวท่อเนี่ยดังและก็เบาในขณะเดียวกันได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวท่อเองนะครับก็จะเป็นสีรมดำมาด้วยนะครับ อันนี้คือออกจากศูนย์มาเลย อันนี้ก็ถือว่าเจ๋งเลยนะครับ แล้วก็นี่park sensor ไม่ลืมมีรอบคันเลย แล้วก็มีกล้องหลังมาให้อีกด้วย แล้วเป็นกล้องแบบ 360 องศาเลย แล้วรถคันนี้นะครับผมก็จะเพิ่มมี wing หลังขนาดมหึมาใหญ่โตตรงนี้มาให้อีกด้วยเลยนะครับผม ต่อมานะครับมาดูข้างหลังเราเปิดมาป๊าบ เจอพัดลมอันน้อยๆ 2 อันนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ของเขานะครับ เครื่องยนต์ของเจ้า Carrera คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 3,000 นะครับ เป็นตัว bi-turbo ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะให้พละกำลังแรงม้าทั้งหมด 385 แรงม้านะครับ บวกกับรถคันนี้นะครับ สามารถทำความเร็ว0ถึง100เนี่ยเพียงแค่ประมาณ 4 วิ 4 วินิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ และไม่พอนะครับผม รถคันนี้เนี่ยยังสามารถทำ top speed ได้เกือบถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอีก ส่วนอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันขอไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าซัดโพบๆเลยนะครับผมเพราะว่าตัวเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นทั้ง 6 สูบด้วยนะครับ แน่นอนมันจะไม่ใช่เครื่องยนต์ที่เอาไว้ใช้เป็นแบบ Eco Car หรือว่าเป็น Daily Use อะไรขนาดนั้นนะครับ มันเป็นรถ Performance Car ก็เรื่องอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยผมไม่อยากให้ทางคน ผู้ชมเนี่ยคำนึงถึงเยอะสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ารถพวกนี้เนี่ยแน่นอนมันกินน้ำมันอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่า styling ของเขาเนี่ย Carrera หรือว่าจะเป็น Cayman หรือ Boxster เนี่ยแน่นอนนะครับเขาไม่อยากให้เห็นเครื่องยนต์ของเขาเลย รถทุกคันเนี่ย เนี่ยเปิดขนาดนี้เครื่องวางหลังนะเขายังไม่สามารถเปิดแบบตรงนี้เพื่อให้ดูเครื่องได้เลย เปิดได้แค่ตรงนี้แล้วก็มีช่อง service นิดหน่อยแล้วก็มีแค่พัดลมเอง ผมคงคิดเล่นๆเฉยๆนะครับผมว่า Porsche เนี่ยเขาคงแบบหวงของเขาไม่อยากโชว์อะไรมากนะครับว่าของในเนี่ยเขามีอะไรบ้าง คันนี้เนี่ยจะได้ข้างในเป็นสีดำนะครับก็จะเป็นสีธรรมดาแหละไม่ได้พิเศษอะไรนะครับผมเพราะว่าโดยที่ว่าส่วนตัวแล้วนะครับสีข้างนอกมันจัดจ้านอยู่แล้วเนี่ยถ้าเกิดสีข้างในมันเป็นแบบสีที่เป็นอย่างเช่นสีแดงอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะดูแบบไม่สวยนะครับต้องเป็นสี plain อย่างเงี้ยถูกต้องแล้วไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือสี crayon อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันจะดูสวยสำหรับรถที่เป็นสีจัดจ้านออกมานะครับผมอันนี้ก็ได้เป็นสีดำมาก็ถือว่าโอเค ตัวหัวหมอนนะครับมีตัวปั๊มหัวหมอนมาให้นะครับของตา Porsche ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็หลายหมื่นบาทเหมือนกันนะครับผมปั๊มทั้ง 2 หัวเลยสำหรับรถคันนี้เบาะนะครับผมก็จะเป็นเบาะแบบ 14 way มาให้นะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้าแบบเต็มตัว 14 way มาให้เลย ต่อมานะครับผมอยากให้เห็นจอตัวนี้ จอเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องออปชันที่มันเสริมมาดีกว่านะครับถ้าเกิดเป็นออปชันแบบย่อยๆอะไรอย่างนี้ ไปดูอีกคลิปหนึ่งของผมก็ได้นะครับผมส่วนจอตัวนี้นะครับตรงนี้คุณจะเห็นเลยนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยจะมี exhaust system มาให้นะครับผมหรือว่าตัว Sport Exhaust ของทาง Porsche สามารถเปิดปิดวาล์วได้นะครับผมนี่กดเปิดปุ๊บเนี่ยเสียงนี่พร้อมที่จะกระหึ่มเลย ต่อมาก็จะเป็นโหมดการขับขี่นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Wet Normal Sport Sport Plus Individual มีครบหมดเลย หรือว่าตัวช่วงล่างนะครับที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ 2 แบบนะครับคือ Normal กับ Sport มาให้ ส่วนข้างล่างนี้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ มาดูที่ Assist นะครับผมก็คือระบบความช่วยเหลือของตัวรถคันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับมีตัว Active Safe มาให้นะครับผมหรือว่าช่วยเบรกนะครับ ต่อมาจะมีตัวออปชันที่เขาเรียกว่า Lane Change Assist มาด้วยนะครับ Lane Change Assist Blind Spot คือตัวเดียวกันนะครับผมและรถคันนี้เนี่ยเดี๋ยวไม่ให้โชว์นะครับผมคันนี้เนี่ยมีกล้องแบบ 360 องศามาให้ด้วยต่างหากนะครับ ก็ถือว่าครบครันเลยนะครับในเรื่องออปชันตัวหน้าจอของรถคันนี้นะครับ ข้างในมี Apple CarPlay มาให้อีกด้วยนะครับ ก็สามารถลิงก์กับตัวโทรศัพท์เราได้เลยนะครับ ตัว function bar ของเราปุ่มแรกเลย จะมีตัว Front Lift มาให้นะครับ หรือว่าการยกตัวหน้ารถเชิดขึ้นมานะครับ เพื่อให้ผ่านสิ่งกีดขวางออกไป มันจะเป็นตัวอีกหนึ่งออปชันเลยที่ต้องติ๊กเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็หลายตังค์อยู่เหมือนกัน ตรงนี้มี Sport Exhaust นะครับ สามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ไฟฉุกเฉินนะครับผมตัวกันลื่นกันไถลแล้วก็ตัวปรับโช้คนะครับ อยู่ตรงนี้เลย ก็เป็นปุ่มออปชันที่ผมมองว่าใช้งานง่ายนะครับ ผมแค่กดแป๊บๆก็ใช้งานได้เลย อันนี้ก็ถือว่าโอเคเลย ลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นแอร์นะครับผมข้อดีของแอร์นี้คือยังเป็นแบบระบบที่เป็นปุ่มกดอยู่ เพราะบางคันตอนนี้มันไม่ใช่ปุ่มกดแล้ว แล้วผมรู้สึกว่ามันใช้งานยากนะครับ เราต้องมานั่งสไลด์ไปสไลด์มากดที่บนจออย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ functional เหมือนเป็นปุ่มแบบธรรมดา อันนี้ให้แบบปุ่มมาเลยนะครับ ซึ่งแอร์ตัวนี้เนี่ยขอลดแอร์ก่อนเสียงดัง ซึ่งแอร์ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นแอร์แบบ Dual Climate Control นะครับผมสามารถปรับอิสระได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นคันเกียร์ของเรา รถคันนี้ก็จะได้เกียร์แบบ 8 Speed PDK นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ที่ได้รางวัลค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้หนึ่งเลยนะครับ ที่ตอบสนองได้ดีมาก และใช้ Paddle Shift เนี่ยปกติแล้วถ้าเกิดเป็นรถรุ่นเก่าๆเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนเกียร์ด้วย Paddle Shift เนี่ยมันจะค่อนข้าง lag นะครับไม่ได้ตอบสนองแบบทันที เหมือนเราใช้เกียร์แบบ manual แต่เดี๋ยวนี้สมัยนี้นะครับเราไม่ต้องใช้เกียร์แบบ manual ก็ขับสนุกได้ เพราะว่าตัว shifter หรือว่าตัวเปลี่ยนเกียร์ที่หลังพวงมาลัยของเขาเนี่ยค่อนข้างตอบสนองเร็ว เวลาเรากดปุ๊บมันเปลี่ยนเกียร์ทันทีเลย สมัยก่อนเนี่ยมันต้องรออีกประมาณสักวินึงกว่ามันจะเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ทันใจเราเหมือนเกียร์กระปุกแต่อันนี้เนี่ยทันใจเหมือนเกียร์กระปุกเลยขับสนุกมากขึ้น ลงต่อมานะครับรถคันนี้อย่างที่ผมบอกครับมีออปชั่นหลังคาแก้วนะครับผมเป็นหลังคาแก้วที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยนะครับผมเรือนไมล์ของเจ้า Carrera นี่ผมเคยรีวิวมาหลายอันแล้ว อันนี้ผมขอข้ามไปเลยนะกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีอะไรพิเศษเหมือนกันรถทุกคันเลยพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction เป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ตแล้วก็อยากให้ดูรูปทรงดีไซน์นะครับดีไซน์ของเจ้า Carrera เนี่ยสวยงามอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีตัวฟังก์ชันนะครับปรับเปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้เลย เราก็สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่โดยใช้วงล้อนี้หมุนไปหมุนมาได้เลยนะครับมันก็จะบอกอยู่ที่ตัวหน้าจอเรือนไมล์ว่าตอนนี้เราใช้โหมดอะไรอยู่ และแน่นอนนะครับก็ยังจะมีตัว Sport Response หรือว่าปุ่มโกงผมได้อีกนะครับเวลาเรากดปุ๊บเนี่ยทุกอย่างจะเข้าอยู่ในโหมดสปอร์ตทันทีเลยนะครับเราอาจจะขับ normal อยู่ดีๆไอ้รถคันข้างหน้าเนี่ยโอ้โหเราอยากแซงมันมากเลย แต่เราขี้เกียจปรับนู่นให้เป็นสปอร์ตนู่นนี่นั่น ปรับเยอะเรากดแค่ปุ่ม Sport Response ปุ่มเดียวเลยนะครับ กดปุ๊บเราเหยียบคันเร่งปั๊บกลายเป็นโหมดสปอร์ตหมดเลย อันนี้คือเจ๋งมากๆนะครับผมโอเค ต่อมาก็ไม่มีอะไรแล้วก็จะประมาณนี้ข้างหน้านะครับผมรถคันนี้มีออปชันอะไรอีกอ๋อนี่เกือบลืมไปเลย ชุดเครื่องเสียงนะครับผมเกือบลืมได้ไง เพราะว่าราคาแพงมาก คันนี้เนี่ยได้ชุดเครื่องเสียง Burmester มาอีกต่างหากด้วยนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย Carrera เนี่ยเขาจะให้ Bose มานะครับ แต่อันนี้มีการอัปเกรดชุดเครื่องเสียงเป็นแบบ Burmester มาให้อีกด้วย อันนี้ก็ค่อนข้างครบครันเลยนะครับ โอเค ต่อมามาดูข้างใน แค่เริ่มก็ลำบากแล้ว โอเค มาดูข้างใน ข้างในที่นั่งไม่ได้ อ่ะ ให้ดื่มด่ำแป๊บหนึ่ง ประมาณนี้นะครับผมนั่งไม่ได้ นี่ไอ้นี่ถ้าเกิดผมนั่งข้างหน้าเป็นคนขับด้วยนะ แล้วผมไซส์ผมมานั่งหลังด้วยนะ ไอ้หลังเบาะเนี่ยล็อกไม่ได้เลย อยู่อย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับผมโดยรวมแล้ว ให้เด็กตัวเล็กๆนั่งนะครับ ไม่เกิน7 ขวบน่าจะนั่งได้นะครับ หรือว่าเป็นการวางของซะมากกว่า ผมว่าอย่างนั้นน่ะ มันน่าจะเข้าท่ากว่านะครับ เพราะว่าเวลาเราปรับเบาะลงไปเนี่ยอ่ะนี่เห็นไหมมีร่มวางหลังด้วยโถเป็นไงที่ซ่อนร่มปกติแล้วเนี่ยคนก็จะปรับเบาะลงมาวางของอะไรอย่างงี้ ผมว่ามันน่าจะ make sense มากกว่านะครับ ใช้งานมากกว่า แต่ถ้าเกิดให้คนมานั่งเนี่ย ไม่ work แน่นอน เกือบจะลืมกันไปเลยนะเมื่อกี้ปิดคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ลืมมาให้ท่านได้ฟังเสียงท่อกันดูนะครับ ว่าเจ้า Sport Exhaust เนี่ยมีเสียงท่อเป็นแบบไหนนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าแอบเสียดายนิดนึง เพราะว่าตัว Porsche ตัว 992 เนี่ยเขาโดนตัว Soft Limiter นะครับ หรือว่าการจำกัดรอบเครื่องเวลาเราเหยียบเบิ้ลเครื่องเนี่ย เวลาอยู่กับที่เนี่ย มันจะจำกัดแค่ไม่เกิน 3,500 รอบนะครับ เสียงมันอาจจะไม่จัดจ้าน แต่ว่าได้ยินข้อแตกต่างแน่นอน แต่ถ้าเกิดคุณไปขับบนท้องถนนนะ แล้วเหยียบนะโอ้โหเพราะกว่านี้เยอะนะครับ แต่ว่าอ่ะให้ดูเป็นคร่าวๆแล้วกัน โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะคือตัวเสียงอ่ะมันอาจจะไม่กระหึ่มพอเพราะว่าเมื่อกี้ผมเหยียบได้แค่ประมาณ 3,500 รอบเองนะครับถ้าเกินกว่านี้บอกเลยว่าหวานมากเสียงหวานมากๆนะครับผมโอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวเจ้า Carrera คันนี้นะครับผมในรหัส 992 หรือว่าโฉมปัจจุบันนั่นเองนะครับในสีสุดพิเศษเลยคือ Miami Blue และรถคันนี้นะครับเสนอขายราคา อยู่ที่ 11,900,000 บาทนะครับเป็นรถปี 2020 และเลขไมล์นะครับ หลักพันโลเท่านั้นนะครับผมไมล์เยอะๆเราไม่ขายนะครับขายแต่ไมล์น้อยๆก็ใครที่หาอยู่ตอนนี้ไม่รู้จะไปหาที่ไหนเพราะมันแทบจะไม่มีเหลือแล้วสั่งใหม่ก็นานติดต่อมาหาเราได้เลยนะครับในช่องทางที่ผมแปะเอาไว้นะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากจะขายรถแล้วมีรถอย่างนี้อยากจะขายผมนะติดต่อผมมาได้เหมือนกันนะครับในช่องทางที่แปะด้วยเรารับซื้อถึงหน้าบ้านคุณแน่นอนก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับช่วงนี้โควิดก็ยังระบาดอยู่นะครับก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็กดไลค์ใครชอบก็กดแชร์ใครชอบก็ ฝากให้กำลังใจคอมเมนต์มากันได้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ส่วนรถคันนี้นะครับสนองหรือเสนอขายอยู่ที่ 1,190,000 บาทนะครับผม พูดผิดครับ 11,900,000 บาท เอาไว้